สำหรับเงื่อนไขรูปแบบ หรือรูปทรงของถนน ที่เป็นอัปมงคลต่อฮวงจุ้ย มีดังนี้คือ เมื่อกี้อินโทร <laughs> นะก็อาจารย์เขียนไว้รูปทรงของถนนตำแหน่งที่ตั้งของถนนต่ออาคารเนี่ยนะ ที่อาคารที่ใกล้ถนนแบบนี้มันก็จะมีผลนะครับอ่ะเรามาดูว่าถนนที่เป็นอัปมงคลต่อฮวงจุ้ยนะ หนึ่งถนนที่เป็นทางตัน อาคารที่ตั้งอยู่สุดถนน จะเป็นอัปมงคล ก็คือบ้านเมื่อกี้ที่เราพยายามหารูปแบบกันนะบ้านที่มันอยู่สุดถนนน่ะ ไม่ว่าจะเอาด้านไหนรับก็เป็นอัปมงคลหมดเลย นะ ถ้าหันหน้ามาทางฝั่งมังกรมันก็มันก็เป็นพิฆาตทางฝั่งมังกรถ้าหันมาทางฝั่งเสือมันก็เป็นพิฆาตทางฝั่งเสือถ้าเอาหน้าบ้านรับมันก็เป็นพิฆาตหงแดงมันก็เป็นพิฆาตหมดเลย อ่ะสองถนนที่เป็นรูปตัว วี อาคารที่ตั้งอยู่ปลายแหลมหรืออยู่ใกล้บริเวณส่วนปลายแหลมของตัว วี เป็นอัปมงคล ไอ้ถนนตัว วี กับถนนกันไกลนี่คล้ายๆกันนะครับ ถนนกันไกลเนี่ยก็คือมารีนาเบย์แซนคาสิโนที่สิงคโปร์ เขาดีไซน์ถนนให้มันไขว้กันเป็นรูปงามอย่างนี้แล้วก็เอาตึกเรือไปอยู่ตรงกลาง รู้สึกมีรูปไหมพี่โดนส่งรูปให้เคนนะ มีไหม ไม่มีมั้ง ไป search มารีนาก็ได้แล้วมันก็ดู Google เอา เดี๋ยวนี้สบายมี Google สมัยอาจารย์ไม่มีมีแต่รูปถ่าย อ่าอย่างนี้เป็น Y อันนี้ถ้าอยู่ <laughs> มุมมุมมุม Y นั่นก็สวยเหมือนกันนะ เอาใหม่อันนี้มีมีต่ออันนี้เป็นข้อสามถนน ที่เป็นสามแยกรูปตัว T หรือรูปตัว Y อาคารที่ตั้งอยู่ตรงกับบริเวณจุดตัด จะเป็นอัปมงคล อันนี้ก็คือศรพิฆาตธรรมดาพุ่งตรงมาอย่างนี้นะเหมือนตรงนี้ถนนใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งแล้วบ้านที่เรารับแบบเนี้ยเนี่ยก็คือ ตรงนี้เป็นรูปตัวทีก็เป็นอัปมงคลเหมือนกัน นะจริงๆก็คือพลังมันเคลื่อนที่ไวถ้าถ้าเราเข้าใจ concept ในการเคลื่อนที่ของพลังย้อนกลับไปวันแรกที่เราอธิบายว่าพลังมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมใช่ไหม แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันถูกบังคับให้วิ่งเป็นเส้นตรงมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วเส้นตรงนี้ยิ่งยาวยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆยิ่งมีความเร็วสะสมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วยิ่งแคบ ยาวด้วยยิ่งเร็วมากขึ้น อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้กลับไปว่าการสัญจรที่ท่านอาจารย์บอก ถ้ามันเป็นอัปมงคลพอถ้ามันมีการสัญจรเร็ว มันก็จะยิ่งเร็วความเป็นอัปมงคลก็เพิ่มขึ้น ถ้ามันการสัญจรมันช้าลงความเป็นอัปมงคลมันก็ลดลง เนี่ยบ้านแบบเนี้ยในทางที่พวกเราเรียกว่าทางสามแพร่งเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักฮวงจุ้ยเราก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นอัปมงคล แต่ถ้าเรารู้จักฮวงจุ้ยแล้วเรารู้จักวิธีใช้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่มีพลังอย่างต่อเนื่อง แต่เราต้องใช้ให้เป็นนั้นเราต้องถอยหลังเข้าไปลึกๆเพื่อให้ถนนเนี่ยมันมีพลังที่บรรเทาเบาบางลง วิธีการที่ทำให้มันช้าลงก็คือทำให้มันเป็นเนินสูงขึ้นเล็กน้อย เพราะเวลาพลังมันวิ่งมาปะทะเนินปุ๊บมันจะค่อยๆชะลอตัวช้าลง แล้วก็นิ่ง ในที่สุดมันก็ถึงสามารถนำพลังมาใช้อาจารย์บอกว่าถ้าไม่เสี่ยงถ้าถ้าเข้าใจฮวงจุ้ยนะไอ้ชัยภูมิที่เสี่ยงเนี่ยเป็นชัยภูมิที่ทำให้รวยเร็วแต่ต้องมีความรู้ แล้วก็ต้องใช้ให้เป็น ข้อสี่นะ ถนนที่วิ่งรอบอาคารเป็นวงกลม เมื่อมองจากด้านบนแล้วคล้ายกับบ่วงเชือกที่แขวนคอ อาคารที่ตั้งอยู่ในบ่วงนี้ เป็นอัปมงคล คนนี้มันก็ไม่มีไม่มีใครออกแบบไหมเนี่ยมีถนนเส้นหนึ่งเข้ามาแล้วมีอาคารอยู่ตรงกลางแล้วมีถนนวิ่งวนรอบอาคารออกไปอย่างเนี้ย มีไหม มันก็จะเหมือนมีเส้นเชือกอันนึงใช่ไหมแล้วมีวงกลม แล้วก็มีตึกอยู่ในวงกลมอย่างนี้อันนี้เป็นอัปมงคล เหมือนถูกแขวนคอ ถนนที่วิ่งคู่ขนานกัน อาคารที่ตั้งอยู่ระหว่างถนนนี้เป็นอัปมงคล นะเนี่ยซึ่งมีลักษณะคล้ายกับอาคารถูกหนีบด้วยถนน นะอันนี้มันเป็นเรื่องของอาคารแล้วก็ ถนนนะ เราก็ฟังต่อไป อ่ะ หกนะถนนสองสายที่วิ่งเข้าหากัน อาคารที่ตั้งอยู่บริเวณถนนทั้งสองสายนี้จะเป็นอัปมงคลเนี่ยนี่คือแบบนี้ อันนี้คือที่ท่านอาจารย์บอกว่าเวลาเขาใช้ความรู้ทางฮวงจุ้ยเวลาออกแบบ เขาก็จะต้องออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันมันเสียหาย เพื่อที่จะได้ควบคุมได้ง่ายขึ้น นะ อ่ะ ข้อเจ็ดนะถนนที่มีจุดเลี้ยวโค้งแบบหักศอกหรือเป็นมุมแหลม ซึ่งบริเวณจุดเลี้ยวโค้ง เป็นตำแหน่งอัปมงคล อันนี้อธิบายไง เดี๋ยวมันมีต่อนะข้อนี้แต่ว่าเดี๋ยวพักพักอธิบายนิดนึง เหมือนเวลาเรา ซอยที่มันเลี้ยวเลี้ยวหักศอก นะรถวิ่งเข้ามาตรงตรงมีบ้านรับอยู่นี้วิ่งมาปุ๊บแล้วก็รถเลี้ยวต่อ เวลาจังหวะที่รถเลี้ยวเนี่ยไฟหน้ารถมันจะตัด นึกออกไหมเวลาบ้านไฟส่องมาอย่างนี้ใช่ไหมโดนบ้านเราปุ๊บแล้วเวลารถเลี้ยวไปอย่างนี้ ไอ้แสงไฟมันจะสาดตัดตัวบ้านไปแบบเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือพิฆาตตาเสือพิฆาตถูกตัดอย่างเงี้ย อาจารย์ต้องบอกว่าบ้านบ้านที่อยู่มุมแบบนี้ก็เป็นอัปมงคลมันไม่ได้ซอยตันนะมันไม่ได้ทางตันแต่มันอยู่ทางเลี้ยว ซึ่งมันไปต่อได้อันนี้ก็ห้าม หรือมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นหักศอกนะมันเป็นแค่โค้ง นะแล้วเราไปอยู่มุมโค้งที่เวลามีแสงไฟมันมันวิ่งมาแล้วมันจะถูกแสงไฟปาดว่าว่าแบบนี้ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นอัปมงคล ต่อจากข้อเจ็ดนะถนนที่ตัดกันเป็นสี่แยก อาคารที่ตั้งอยู่มุมถนนจุดตัดก็เป็นอัปมงคล มันลักษณะเดียวกันอย่างที่พี่เราบอกว่าสมมติมันเป็นสี่แยกแล้วมันมีอาคารที่ตั้งอยู่หัวมุมใช่ไหมเวลารถมันเลี้ยวทางนี้ปุ๊บมันก็จะถูกมันก็จะถูกมุมของของรถเฉือนไป ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันต้องมีวิธีไปไปควบคุมต่างหาก นะไม่ได้แปลว่าเราอยู่บนสี่แยกแล้วมันจะดีไม่ใช่มันก็ต้องดูด้วย ข้อแปดนะ ถนนที่วิ่งเป็นเส้นโค้ง แล้วอาคารตั้งอยู่นอกโค้งเป็นอัปมงคลเมื่อกี้นี้ก็บอกแล้วนะเป็นเหมือนพิฆาตเชือดเฉือนเวลาเราอยู่นอกโค้ง แต่มันจะมีข้อยกเว้นนะครับมันไม่ใช่ไม่ไม่ดีทั้งหมดนะ อ่าพื้นที่ที่อยู่นอกโค้งเนี่ย ถ้าทำอาชีพที่ใช้ของมีคมจะรุ่งเรือง เราจะสังเกตว่าสมมติถ้ามีตึกร้างหรือมีสภาพบ้านอาคารที่มันร้างๆอยู่แล้วมันไม่ค่อยมีคนอยู่ เนื่องด้วยชัยภูมิมันเสีย ธุรกิจที่มันจะอยู่ได้มันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างเช่นเหล็ก ทำเหล็กซ่อมรถ เหล็กดัด ตู้แช่ไอ้สมัยก่อนที่มันมีใช้ใช้แผ่นอลูมิเนียมอะไรพวกนั้นนะกรอบอลูมิเนียมหน้าต่าง ตัดผม ตัดผ้า หมอ ขายอาหาร อาชีพพวกนี้มันจะเป็นอาชีพที่สามารถอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอัปมงคลได้มากกว่าพื้นที่อื่นๆแล้วบางที่เนี่ยถ้ามันยิ่งเป็นอัปมงคลมากมันมันกลับทำให้เป็นดีด้วย นะเช่นพวกร้านอาหารอย่างเงี้ยถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มัน โดยเฉพาะพวกที่ขายเนื้อ อ่ะพื้นที่หรือพวกหมอคลินิกพวกเนี้ยก็จะดีตัดผมตัดผ้า หมอฟัน หมอฟันส่วนใหญ่ทนได้ทนที่เยอะเยอะกว่าอย่างอื่นนะ ไปดูเหอะล้างหมดเลยมันจะเหลือแต่เนี้ย ร้านซ่อมรถร้านขายเหล็กดัดเนี่ย อ่ะข้อเก้า ถนนที่มีสะพาน อาคารที่ตั้งตรงกับทางขึ้นลงของสะพาน เป็นอัปมงคล อันนี้หมายถึงอยู่คอสะพานนะ เหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้มีทั้งเมื่อกี้มีทั้งถนนหน้าหลังเป็นทั้งสะพานด้วยนะครบทุกอย่างเป็นทั้งกรรไกรด้วยมัน คนออกแบบเก่งนะ ก็เป็นการใช้ฮวงจุ้ยรวมๆกันทำให้พื้นที่นั้นเสียหายโอ้ยตึกนั้นสนุกวันหลังต้องมาเล่าให้ฟังแต่ว่า ต้องเล่าเฉพาะในห้องเรียนไปเล่าที่อื่นเนี่ยเขาว่า อ่ะสะพานนะเราเราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นอัปมงคลใช่ไหมสมมติถ้าบ้านเราอยู่ตรงคอสะพานน่ะก็คือปกติสะพานมันก็จะต้องสูงกว่าถนนถูกไหม อ่ะพอสะพานมันสูงกว่าปุ๊บถนนปกติมันอยู่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่บนสะพานปุ๊บพลังมันก็จะไหลลง ถ้าบ้านเราอยู่ชิดคอสะพานเลยพลังมันจะเข้าบ้านเราได้ไหม มันไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่พลังมันกำลังไหลต่อเนื่องอย่างนี้ ไม่โอเค นะเราเคยไปตรวจลูกศิษย์หมู่บ้านหนึ่งอยู่ เขามีเขาอยู่แยกนะแต่แยกเนี้ยสี่แยกเนี้ยอยู่ตรงคอสะพาน พอลงสะพานปุ๊บต้องเลี้ยวเลยทันทีอย่างนี้ไอ้ซอยเนี้ยทั้งซอยอาจารย์บอกว่าพลังมันเข้าไปไม่ได้ คุณจะไปอยู่หลังไหนก็ตามของซอยนี้มันก็มีค่าเท่ากันเพราะว่าทันทีที่เวลาพลังมันไหลลงจากสะพานปุ๊บมันไม่สามารถจะเลี้ยวเข้าซอยนั้นได้มันจะไหลตรงไปก่อน เสมอเพราะฉะนั้นบ้านที่อยู่ในซอยนี้ทั้งหมดเนี่ยถือว่าถูกตัดขาดจากพลังอันเนี้ยห้ามอยู่เพราะฉะนั้นเวลาหัวสะพานไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นหรือทางลงเป็นอัปมงคลทั้งหมดเลยนะจำไว้อันนี้ห้ามเลือกบ้านที่มันอยู่ชิดกับคอสะพาน แล้วมันจะมีอีกประเภทหนึ่ง คือข้ามสะพานแล้วถึงเข้าบ้าน นึกออกไหมมีสะพานข้ามมาปุ๊บแล้วพอลงสะพานปุ๊บเป็นรั้วบ้านอย่างนี้นะแล้วเข้าบ้านอย่างนี้ในยุคเก้าอาจารย์บอกว่าบ้านที่ข้ามสะพานแล้ว เป็นเข้าบ้านเนี่ยเป็นอัปมงคลอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในยุคเก้านะครับ อาจารย์เขียนไว้เลยในสิบข้อห้ามที่ห้ามบ้านแบบนี้ห้ามอยู่บ้านแบบนี้ในยุคเก้า บ้านที่ไม่มีหมิงถาง บ้านที่บันไดอยู่ช่องพระราชวังกลางหน้า บ้านที่อยู่ที่ มีสะพาน ข้ามสะพานเข้าไปอย่างนี้ห้ามอยู่ เดี๋ยวว่าหลังป่ามาสอนจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าอันนั้นเอาจัดไปสอนในคนที่มาเรียนคอร์ส ยุคเก้านะอาจารย์เขียนไม่ให้เฉพาะ เดี๋ยวเพราะว่าเลิกสอนไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเอามาสอนรวมใหม่อีกทีนึง อ่ะ นะเพราะฉะนั้นคอสะพานก็ห้ามนะเพราะฉะนั้นเราเราเลือกแล้วนะ ข้อสิบ ถนนทางด่วน อาคาร ข้างทาง จะเป็นอัปมงคล นั้นเพราะถ้ามีถนนอยู่ข้างหน้าปุ๊บแล้วเรามีอาคารอยู่ริมทางด่วนทั้งหมดเลยเป็นอัปมงคลเลย อาจารย์บอกว่าสมมุติถ้าเรากำหนดว่าไอ้ถนนทางด่วนนั่นคือสายน้ำ นั้นเท่ากับว่า เราอยู่ใต้น้ำนะซึ่งจริงๆพลังงานที่มันอยู่ข้างใต้เนี่ยมันจะไม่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 ดีมันจะกลายเป็นหยินเท่ากับเราอยู่ต่ำก็อย่าเพิ่งเชื่อป๋าบอกแล้วเวลาเรียนฮวงจุ้ยให้เราไปหัดสังเกตเวลาเราขับรถไปที่ไหนเราก็ไปดูว่า อ่าเราเราเคยเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันอย่างนี้สมมติเมื่อก่อนมันไม่เคยมีรถไฟฟ้าเมื่อก่อนมันไม่เคยมีทางด่วน พอมันมีทางด่วนมันมีรถไฟฟ้าแล้วเราดูที่ว่ากิจการแถวนั้นอ่ะมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันไหม อย่างนี้รุ่นนี้เคยเห็นอย่างสีลมอ่ะสมัยก่อนเราเห็นสีลมสีลมคึกคักไหม ใช่ไหมตึกแถวมีข้างล่างมีคนเดินโอ้เต็มไปหมดเลยสุขุมวิทเนี่ยทั้งเส้นเลย ตั้งแต่ตั้งแต่สุขุมวิทนานาไปเนี่ยยาวไปเนี่ยสุดพอมีตึกแถวข้างทาง พอมีรถไฟฟ้าขึ้นมาปุ๊บไอ้ตึกแถวข้างล่างตายหมดเลย เหลืออะไรเหลือร้านอาหาร ร้านตัดผมเหมือนที่ป๋าบอกร้านขายยา แล้วตรงไหนที่มัน work ตรงที่มันมีทางลง ทางขึ้นลงของรถไฟฟ้าตรงนั้นก็จะมีคนเยอะหน่อย ถ้านอกเหนือจากนั้นก็เงียบหมดเลย อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทำให้ฮวงจุ้ยหรือว่าชัยภูมิเสียหายไปนะ มีผลหมดเลยการที่มีทางด่วนเดี๋ยวนี้หรือว่ามีทางข้ามแยกผ่านหน้าบ้านเราก็มีผลกระทบกับเส้นทางพลังที่ผ่านหน้าบ้านเราเหมือนกัน เนี่ย นะอาจารย์ใช้คำว่าถนนยกระดับ นะอาคารที่อยู่ข้างทางที่มีถนนยกระดับก็เป็นอัปมงคลเหมือนกัน แล้วที่มันซวยสุดก็คือตรงที่มันอยู่บริเวณทางม้วน นึกออกนะเวลารถขึ้นไปแล้วมันก็จะม้วนเพื่อขึ้นอย่างเงี้ยไอ้โค้งเนี่ยก็จะถูกพิฆาต มันมีโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหนึ่งที่อยู่ที่อยู่ในวงเวียนตรงนี้แถวแถว อีฉะเชิงเทราอ่ะ ใครเคยไปฉะเชิงเทรา มันจะมีโรงพยาบาลอันนึงอยู่กลางวงเลย นั่นน่ะรุ่งเรือง เพราะว่ามีพิฆาตรอบด้านเลย อันนี้เป็นโรงพยาบาลนะโอเคนะเป็นอย่างอื่นธุรกิจอื่นเจ๊งไปแล้วเมืองนอกมีนะมีโรงแรมที่มันอยู่อย่างสุวรรณภูมิก็มีมีโรงแรมที่มันอยู่ในไอ้วงเนี้ยน่าจะเป็นโนโวเทลมั้งเป็นไงนั่นเลยก็ล่อแร่ล่อแร่จะตายก็ไม่ตายนั่นน่ะมันก็อยู่ได้เฉพาะนั่นอีแบบเนี้ยเป็นอัปมงคลห้ามเข้าไปอยู่ อ้าวสิบสองถนนที่ วิ่งลาดลงจากเชิงเขา อ่า ก็หมายถึงว่าฝั่ง ฝั่งเสือสูง ลงมาจากเขา ตึกเราถ้าอยู่ริมถนนเนี้ยที่มีถนนลงมาจากเขาเนี้ยก็เป็นอัปมงคล ก็คือพลังมันหยุดไม่ได้มันชะลอไม่ได้ทั้งทางขึ้นแล้วก็ทางลงจริงไม่ดีทั้งอันนะ อ่าอีกอันหนึ่งอาจารย์ใช้คำว่าที่ข้อสิบสามนะถนนที่มีความลาดชันมากๆอาคารที่ตั้งอยู่สองข้างของถนนนี้เป็นอัปมงคล เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงพื้นที่ที่มันเอียงมากเกินไปพลังงานมันก็ทรงตัวอยู่ไม่ได้ มันก็จะ ไม่พบไม่ประสบกับความสำเร็จ แล้วตรงไหนที่มันได้ผลหรือว่าตรงไหนที่มัน work ก็คือตรงที่มันเป็นท้องช้าง พลังทั้งสองข้างมันไหลมารวมกันตรงนั้นจะเป็นที่ที่รวมพลังได้เยอะแต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าตรงนั้นเวลาฝนตกหรือว่าเวลามีน้ำตรงนั้นมันจะมีน้ำเยอะมันจะต้องมีวิธีการจัดการที่ดี นะเนี่ยสายตาท่านอาจารย์ป๋าจำได้ที่ภูเก็ตอ่ะพื้นที่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยราบมันจะเป็นมันจะเอียงเอียงไปเอียงมาแล้วมันจะมีหมู่บ้านที่อยู่พื้นที่แบบเนี้ยตอนนั้นเราไปตรวจให้ลูกศิษย์ ที่ภูเก็ตอ่ะ แล้วว่าพอเข้าไปในหมู่บ้านส่วนใหญ่อาจารย์จะทายถูกหมดนะพออาจารย์เข้าไปปุ๊บอาจารย์ก็บอก อาจารย์ก็เดินดูดูดูบอกเนี่ยบ้านนู้นรวยสุด นะบอกไอ้ลูกศิษย์ก็อาจารย์รู้ได้ไง เออนะบ้านบ้านใครเจ้าของหมู่บ้าน เพราะว่าพลังอ่ะมันไหลลงไปอยู่ตรงบ้านนั้นหมด เออบ้านนั้นเป็นจุดรับพลังอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะเขาก็จะดูจากจากชัยภูมิเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเวลามันไหลลงมาอย่างนี้แล้วพลังมันก็จะไปอย่างนี้หรือ อีกอันหนึ่งที่ท่านอาจารย์ออกแบบให้ลูกศิษย์อ่ะบ้านที่มันอยู่มันอยู่บ้านเขาอยู่ในโค้งนะ ในโค้งออก เป็นโค้งเชิดเฉือน เล็กน้อย นะ แต่ว่าบ้านเขาถอยลึกเข้ามา แล้ว อาจารย์ออกแบบให้เขาโดยการที่ ขุด ให้ไปเจรจากับเพื่อนบ้านฝั่งเนี้ยให้ปาดทางเข้าเนี่ยให้มันเว้าเข้ามา เออแล้วอาจารย์บอกว่าให้สังเกตเวลาฝนตกให้น้ำมันไหลมาผ่านหน้าบ้านเรา แล้วก็ค่อยออกไป แล้วก็ แต่ว่าต้องทำมันก็ต้องทำลูกระนาดกั้นตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้ น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปใน ในบ้านเขาใช่ไหมมันก็จะมีลูกระนาดกั้นไว้แต่ว่ายังไงก็ตามเวลาฝนตกให้น้ำมันไหลผ่านตรงนี้แล้วค่อยไหลออกไปค่อยเลยบ้านเราไป อย่างเนี้ยบ้านเราจะได้รับพลังมากกว่า ถ้าใครช่างสังเกตหรือเนี่ยช่วงนี้หน้าฝนไปบ้านภูเขาไปยืนอยู่ที่หน้าล็อบบี้ ไปยืนหน้าล็อบบี้นะตอนฝนตก แล้วเราดูน้ำที่มันไหลลงมาจากข้างบนเวลามันไหลเข้ามาเนี่ยมันจะไหลเข้ามาที่หน้าล็อบบี้ก่อนแล้วมันค่อยไหลออก เนี่ยที่ที่เวลาอาจารย์เขาวางระดับถนนไว้น้ำมันจะเวลาฝนตกมันจะไหลมาอย่างนี้ ผ่านหน้าล็อบบี้แล้วก็ไหลออก อันนี้คือการบังคับทิศทางถ้าจำเป็นต้องบังคับ นะแต่โดยปกติเราก็จะเลือกดูก่อนถ้ามันชันมากมันควบคุมไม่ไม่ได้ก็ไม่อยู่ นะไปตรวจเชียงแสนหรือเชียงอะไร อันนั้นกิจการขายวัสดุก่อสร้างอยู่บนเนินเขา ขึ้นก็เออขึ้นมาปุ๊บยังไม่ทันลงนะลงไปแล้ว นะแบบเนี้ยขายไม่ได้เลยมีไม่มีคนเลยเงียบกริบ จะบอกว่าพลังมันทรงตัวอยู่ไม่ได้